สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องแทนทำวันนี้น้องแทนทำจะมา สอนจัดคอมโบ Beyblade X ตามตัว meta นะครับ โอ ซี เอ็กซ์ นะครับ จะเริ่มจาก ซี เอ็กซ์ นะครับ เป็น เอ่อโซบาร์ เจ็ด นี่นะครับเจ็ดหกศูนย์ บิด ถ้าใครมีเฮกสองอันแบบนี้ก็จะเลือกแบบไหนก็ได้นั่นแหละหนูเลือกสี เลือกสีนี้นะครับ สีฟ้าเป็นโซบาร์ แจ็คกี้ ใส่เจ็ดหกศูนย์บิดเฮกซ่า ตัวที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือวิสาล็อต คอมโบ meta คือ หนึ่งและเช่นหนึ่งหกศูนย์นะครับ ได้จากกล่องไหนก็ได้ครับ แต่บิดต้องใช้เป็นไม่เฮกซ่าก็ ไม่เฮกซ่าก็ฟรีบอลนะครับ แต่ ส่วนมากคอมโบที่เขาเล่นกันก็จะใส่เฮกนะครับ ที่สองแล้วตัว นี้คือตัวที่ เอาแต้มได้ชัวร์ๆเลยเป็นโคบอลดากูน ประเทศสี่ห้าห้า หาจากเออตัวอะไรก็ได้ โคบอลดากูนสีเหลืองก็ได้ครับ แล้วก็เออ วิสัทอาร์ไอ้กล่องหนึ่งต้องสุ่มเดี๋ยวจะไม่ได้ แต่บิดต้องใช้ E นะครับ มันจะดูดหมด ใครไม่มี E สมมุติใครมี L ใส่ L แต่หนูแนะแนะนำนะใส่ E ดีกว่า มันจะได้จุดดูดหมุนวิลัดได้ ตัวนี้แหละ ตัว meta ครับ ไอ้ค่าวิสัทลัดคือชาร์จสเกลคอมโบเป็นสามหกศูนย์ เห็นคนเออเห็นคนเขาใช้รัดใช่ไหมครับแต่หนูไม่ค่อยใช้ แต่ส่วนมากเขาก็ใช้โลลัดกันนั่นแหละ ใช้โลลัดนะครับ นี่ค่าวิลัดได้ แล้วก็อีกตัวนึงที่จะแนะนำเป็นฟินิกนะครับ แล้วเช่นเออสามหกศูนย์ บิด เขาใช้กันเป็นประจำเออ บิดลัสนะครับ นี่ ลัสสีแดงครับ ถ้าเจอฉลามก็ต้องชุดแรงๆหน่อยนะครับชนะสปินฉลามได้ นะคะตัวต่อไปเป็นโกเลมล็อก นะครับ นี่ คอมโบเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์ บิดเออ ฟรีบอลครับ มันจะสะท้อนได้ดีกว่าเฮกหรือบอลเพราะมันจะ burst ยากอยู่ นะครับ เพราะเจ็ดเจ็ดศูนย์อันนี้มันแน่นมากนะครับทุกคนนี่ แล้วก็ ฮะ อย่างนี้ครับแล้วก็ประกอบนี้ นะครับอย่างนี้ อย่างนี้นะครับคอมโบนี้ ยิ่งแบบนี้นะครับต้องจัด โคบอลอี ฉลามแบบนี้นะครับ วิลัดคอมโบนี้ครับ เออโซบาแจ็กกี้นะครับเจ็ดหกศูนย์เฮกซ่า ตัวอีกต่อไปเป็นไดมาเตอร์ เจ็ดนี่ครับไดมาเตอร์เจ็ดหกศูนย์นะสีนี้ครับ รัดก็ได้ นี่ครับอย่างนี้เลยคอมโบ แล้วก็เป็นช้างเอกลูก ลูกรักในตำนานนะครับ และเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ครับ บิลลัส ครับอย่างนี้เลย แล้วก็ไทยมาบีดและเชดเป็น จริงๆต้องใช้สามครับแต่สามใช้ไปแล้ว ใช้เป็นหนึ่งหกศูนย์ปิดพอยต์นะครับนี่หน้าตาเป็นแบบประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตัวต่อไปเป็น เออเวลเวฟ สี่ห้าศูนย์ เทเปอร์ นะคะประมาณนี้ นี้เลย แล้วก็เป็น เกรก นะครับ แล้วใช้หกหกศูนย์ บีดเราจะเลือกเป็นสายโจมตีนะครับเป็น เลเวล อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำคือ ตัวไหนนะซิลเวอร์วูฟ แล้วเทเป็นหนึ่งหกศูนย์นะกัน บิดฟรีบอล นี่ครับหน้าตาจะประมาณนี้ แล้วก็ ไมเมล ตัวสามัญประจำบ้านก็เก่งอยู่นะครับแต่บิดต้องเปลี่ยนเป็นและเช็คก็ต้องเปลี่ยน แต่ไนเมลใช้และเช็คหนึ่งหกศูนย์บิดรัสที่ได้จากเออกล่อง เออ บี เอ็กซ์ สามสิบหกเอ้ย บี เอ็กซ์ สี่สิบหกกับ บี เอ็กซ์ สี่ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ ยู เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งครับนี่ครับประมาณนี้เลยแล้วก็สุ่มได้จากถ้าใครดวงดีได้นี่ครับอันเขียวก็จะได้บิดลัดด้วยครับนี่ เออคอมโบที่หนูมีก็จะแบบไทยแลนด์รอด้วย หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะใส่หนึ่งเจ็ดศูนย์ คลิกอยู่ไหนนะ คลิกบิดคลิกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ขาดไม่ได้ที่สำคัญ Emperor ไหม ขอโทษทีนะคะทุกคน Emperor ไหม Activate Heavy Township Emperor เบสไหม นะครับและเชษใช้เป็นเก้าหกศูนย์ บิดฟรีบอล นะครับ นี่คือคอมโบเมตาทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูนะคะสลับตรงนี้มาดูกันเลย คนมาตรงนี้กันก่อนครับ ปึ๊บ ไป หนูพยายามทยอยขนนะครับ ว่าหนูจะ โชว์ให้ทุกคนเยอะจัด โอเค ยังเพลเลอร์มามาด้วย ปึ๊บติดปลั๊กไหม เช็คเช็ค นี่จะเริ่มจากคู่แรกนะครับเป็น นี่นะครับ เออวิสารัตหนึ่งหกศูนย์เฮกซ่าเจอกับเออ โซบาจากกี้เจ็ดหกศูนย์เฮกซ่านะครับชุดวิรัตลงไปก่อนนะครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ แต่ชุดตัวนี้ก็ต้องแรงนะครับได้เอาวิรัตออกโอเวอร์ได้ ชื่อชื่อวันเกิด ไม่แรงครับทุกคนแรงไม่ค่อยสะท้อน นี่ครับ มาก็จะ แรงไม่สะท้อนทำไมเป็น จี เอ็ก ได้แล้วมาใส่เจ็ดหกศูนย์ไงแล้วมันก็ใส่บิดซ่า ครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันจะสะท้อนไหวไหม นะครับสะท้อนไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เราชนะครับเอานี้ครับถ้าใครชนะอยู่ต่อเลยครับ มาวิรัตชนะนะครับเมื่อกี้ นี่ วิรัตเจอกับซิวาโอ ซิวาโอเป็นหนึ่งหกศูนย์ฟีบอลวิรัตเป็นหนึ่งหกเค้กคอมโบเดิมครับ เออฟีบอลลงไปก่อนนะกัน three two one go ปึ๊บ three two one go ครับสอง ทุกคนคิดว่าจะตัวไหนจะชนะลองคอมเมนต์กันได้นะครับ นี่ จริงๆส่วนมากตัวที่หนูใช้กันนะครับก็ไม่ได้เยอะประมาณนี้เพราะส่วนมากก็จะไม่ได้ใช้ประมาณนี้หรอกแต่ใช้แค่ตัวเมตาเท่านั้น แต่ตอนนี้ก็ต้องวัดดวงหน่อยว่าตัวไหนจะได้ ชิวบูหรือวิสลัด วิรัตอยู่ต่อนะครับ เป็นวิรัตเจอกับฟินิกซ์ วิรัตหนึ่งหกเฮกคอมโบเดิมฟินิกซ์เจ็ดหกศูนย์รัต นะครับ three two one go โดนครับฟินิกซ์ตกรอบแล้วครับทุกคนวิรัตอยู่ต่อ ตอนนี้หนูจะวิรัตไปเจอกับ เวฟนะเป็นวิสารัตหนึ่งหกเฮกเจอกับเวฟสี่ห้าศูนย์ เทเปอร์ นะครับที่ชื่อว่าเกิด เกิด นี่ครับคู่นี้ให้ดูเดือดนิดนึง วิรัตวิ่งมาครับตอนนี้แต่ ลูเวก็แพ้ไปวิรัต วิรัตชนะครับตอนนี้เราขอเอาคู่เดือดเลยนะครับเป็นเออแป๊บนึงครับโอเคเป็นวิรัต และและคอมโบเดิมเลยหนึ่งหกเอ็กเจอกับโควากูสี่ห้าห้า อี มันต้องปล่อยโควาลงไปก่อนเพราะโความันดูดหมุนได้ three two one go go นี่นะครับแล้วก็เราก็มาดูว่าใครจะตกรอบใครจะเข้ารอบนะครับ ไม่แน่นอนนะครับ โคบอลดูดวิรัตอยู่นะครับตอนนี้ แต่เหมือนวิรัตจะไม่สะทกสะท้านเลยนะเพราะใส่ เป็นสายบาลายนะครับที่ป้องกันสาย อี ได้ เป็นวิรัตชนะครับโควาร์กูเสียห้าอีตกรอบนะครับตอนนี้ เราก็จะมาเน้นตัวหมุนขวากันหมดแล้วที่เชือกซ้ายหนูขอเก็บก่อนนะครับ จะมาเน้นตัวหมุนขวาเป็น แม็กเรคหกศูนย์เลเวลจะกับวิสัทและคอมโบเดิมเลยหนึ่งหกศูนย์เฮกซ่า สี่ชื่อวันเกิด แม็กเรคสี่ชื่อวันเกิด เปิดดิไม่รู้ว่า อิมแพคเดนมีสตามิน่าเยอะมากนะครับเพราะใส่บิดเป็นของซามูไรเซเบอร์นะครับแต่วิลลัสจะเอียงแล้วครับตอนนี้ ใครใครใครนะ Impact Deck ก็เริ่มโซเซแต่เป็นของ Impact Deck หกศูนย์เลเวลตกรอบนะครับทุกคนวิลลัสหนึ่งหกเฮกอยู่ต่อ ตอนนี้จะเป็น หนูขอให้วิลลัสตกรอบมากนะชาร์จสกิลสามหกศูนย์ลูลัสเจอกับวิลลัสคอมโบเดิมเลยหนึ่งหกเฮกครับ three two one go นี่ครับตัวเมตาของจริงครับที่วิรัต ไปเมื่อกี้เพราะวิ่งเยอะไปหน่อยครับ วิรัตหนึ่งหกเฮกนี่ครับวิรัตทองหนึ่งหกเฮกตกรอบ ฉลามสามศูนย์เลเวลเอ้ยโลลัส เจอต่อครับฉลามเจอกับชักเกลสามหกศูนย์โลลัสเจอกับโกเลมล็อกเจ็ดเจ็ดศูนย์ฟรีบอล โกเลมล็อกลงไปก่อนนะครับ three two one go เนี่ย go เอ่ออันนี้แอร์ไหมนะ อันนี้ตัดสินเอาใหม่นะครับเพราะเมื่อกี้แอร์ เอาใหม่นะครับ three two one go three two one go โกเลมล็อกเจ็ดเจ็ดศูนย์ ฟรีบอลอยู่ต่อฉลามชากิลสามหกศูนย์เลยตกรอบ เป็น Emperor Bar เออล็อกชิปเป็น Emperor นะครับ แต่ Acid Emperor ไหม ล็อกชิปเป็น Emperor แต่ เบสเป็นไม้เออ Acid เป็น Hex Heavy ไอเทมเก้าหกศูนย์บิดฟรีบอลโกเลม เจ็ดเจ็ดศูนย์ฟรีบอล เอาโกเลมลงไปก่อนนะเหมือนเดิม three two one go เออ เอออันนี้แอร์นะครับ เมื่อกี้ เริ่มใหม่นะครับ โอเค three two one go โอ้ เอาใหม่นะครับขอโทษทีเบเบ้ชอบหล่น three two one go โอเค three two one go Emperor Bar เอ้ย Emperor ไหมครับเจอกับโกเลมล็อก ตอนนี้เหลืออีก ห้าตัวนะครับ Emperor ไม้จะชนะแล้วครับดูกัน โกเลมล็อกอาจจะพลิกเกมก็ได้นะครับต้องดูอ่ะต้องดูดีๆต้องดูดีๆ Emperor ไม้ครับเป็นโกเลมล็อกเจ็ดเจ็ดศูนย์ฟรีบอลตกรอบนะครับ โอเค Emperor ไม้ และคลิปเป็น Emperor เบดไม้ Acid Heavy และใช้เก้าศูนย์บิฟรีบอลอยู่ต่อนะครับ ตอนนี้เจอกับไทเลนรอหนึ่งศูนย์คลิกนะครับ นี่ครับ เจอกัน Emperor ไม้ลงก่อนนะ three two one go ไม่รู้เวอร์ไม่รู้เวอร์ เป็นฝั่งที่ ไทแลนด์รอชนะนะครับ เป็นไทแลนด์บอลเอ้ยไทแลนด์รอหนึ่งศูนย์เอ้ยหนึ่งเจ็ดศูนย์คลิกเข้ารอบเป็นเอ็มเพอร์เอ็มเพอร์เลอร์ไหมแต่เราชิปเป็นเอ็มเพอร์เลอร์เบดไหมแอซิดเฮฟวี่และใช้เก้าศูนย์บีฟรีบอลตกรอบ เออเป็นไทแลนด์บีหนึ่งศูนย์พอยต์เจอกับไทแลนด์รอนะครับสองพี่น้องคู่รักกัน นี่ครับคอมโบหนึ่งเจ็ดศูนย์อันนี้คลิก อันนี้หนึ่งหกศูนย์อันนี้ พอยต์ ไทแลนด์บีลงไปก่อน three two one go ต้องชูให้มันดอก ว้ายอุ้ยเจ็บนะครับ ต้องระวัง three two one go แล้วนะครับเมื่อกี้ทุกคน เหลือสามตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเป็นไทยแลนด์โนรอเข้ารอบไทยแลนด์โนบิดหนึ่งหกศูนย์พอยตกรอบ เป็นฝั่งไทยแลนด์โนรอหนึ่งเจ็ดศูนย์คลิกเข้ารอบนะครับ มาเรามาเริ่มกันต่อเป็น ชาร์กเอกในตำนานนะครับคอมโบหนึ่งหกศูนย์เราเจอกับไทแลนโนรอ หนึ่งเจ็ดศูนย์คลิกนะครับ ตั้งไทแลนโนรอลงไปก่อนนะ three two one go โอเค เปิดแมนูเวอร์แมนูเวอร์ ไทแลนด์รอมีมี stamina ที่เยอะกว่าแต่ เสมอนะครับตอนนี้ เกมดุเดือดมากครับ ชาร์กเอกชนะชาร์กเอกหนึ่งหกศูนย์ลัดเข้ารอบไทแลนด์รอหนึ่งหกศูนย์คลิกตกรอบ เป็น ส่วนนี้ทุกคนจะให้เอาตัวไหนก่อนแต่ต้องเอาตัวนั้นแหละ เป็น ชาร์กเอกหนึ่งหกศูนย์ลัดเจอกับปะทะกับไนเบลหนึ่งหกศูนย์ลัด ชาร์กเอกลงก่อนเอ้ยไนเบลลงก่อน สี่ช่วงก่อน แอร์นะครับแอร์แอร์แอร์ครับ เขาใส่แรงไนเบลเยอะมากโอเค สี่ช่วงก่อน แมนูเวอร์แมนูเวอร์ เป็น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  ไนเมลหรือ ชาเอกชาเอกไหมชาเอกไหม ไนเมลเข้ารอบชาเอกหนึ่งศูนย์ตกรอบเป็นไนเมลหนึ่งศูนย์รัดเข้ารอบ ศึกระหว่างไนเมลหนึ่งหกศูนย์รัดคู่ชิงนะครับเป็นแลมบัตเตอร์ เจ็ดหกศูนย์รัด ไนเมลลงก่อนนะครับโอ้ เบอร์เนมนูเวอร์ไดบัสเตอร์ ไนเมลได้อันดับหนึ่งนะครับนี่คอมโบแชมป์นะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆเดี๋ยวหนูจะปิดเดี๋ยวจะสอนอย่างหนึ่งนะครับเพราะแต่เจ็ดหนูเป็นมาแล้วคือ ตรงนี้นะครับสมนี้เลยสมมติใช่ไหมครับเนี่ย สมมุติเราปรับเป็นโหมดของตัวนี้ครับโคบอลดากูนอยู่แล้วเนี่ยสมมตินะหนูปรับเป็นโหมดของโคบอลดากูนอยู่อันนี้มันต้องกลัวเพราะพังแล้ว แต่ก็ใส่ใส่เล่นเนี่ยทุกคนดูนะเนี่ยเราไม่ทนอ่ะเรากดเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ยนะ ปกติมันจะแน่นใช่ไหมเนี่ยนะ เริ่มใส่ไม่ได้แล้วก็จะเริ่มหลวมขึ้นแล้ว ทุกคนอ่ะนะหลวมแล้วครับเนี่ย โชคดีที่หนูไปซื้อมา ของเรียนเคสนะครับอันนี้ แน่น นะแนะนำนะครับอย่าใส่แบบนี้นะครับ สมมุติเราปรับเป็นโหมดหมุนซ้ายอยู่ ก็ สมมติอันนี้เป็นโหมดหมุนซ้ายนะเราเราควรปรับให้มันเป็นโหมดหมุนขวาก่อนแล้วค่อยใส่นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อให้ ratchet เรามันใช้งานได้นานๆอย่างนี้หนูไม่รู้ครับหนูเลยไปทำ แบบนั้นนะคะ วันนี้หนูขอจบคลิปลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าๆหนูจะมารีวิวอย่างอื่นนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมไปดูกันนะครับ ครับ ฝากกด ไลค์ช่องแทน ที ที ดี เอ็ม Beyblade X ด้วยนะครับ ขอบคุณครับบาย